นี่แกจะสูบไว้ให้เยอะๆก่อนครับ แกจะเอาทุกสีเลยนะ เพื่อจะทำตัวหนอนครับ อ่ะสวัสดี FC ที่เคารพรักครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ X Dancing ทุกๆท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็พาเจมาซื้อของกินครับ เจก็ไปซื้อของกินแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูพี่วงครับ แล้วมาถามพี่วงหน่อยว่า การปั้นลูกโป่งนี่พี่เรียนมาหรือว่าจดจำเอา พี่วง ไอ้ที่ปั้นลูกโป่งได้นี่ไปเรียนมาหรือว่าไง
ก็ไปขายของตอนแรกก็ขายของครับ
ฝึก อ่า
ตอนแรกก็ขายของแล้วก็ขายพวกลูกโป่งธรรมดาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอแกก็เลยไปฝึกกับแก
อ๋อ มีคนฝึก
มีคนเข้ามาขายแล้วก็เขาปั้นเป็นไง
ครับ
ผมก็เลยไปปั้นกับเขาครับ ก็อยู่สักนานพอสมควรหลายวันอยู่
อ๋อ รายวันเลยใช่ไหม
ครับหลายวันกว่าจะ
พี่ปั้นรูปอะไรได้มั่ง
ปกติก็คืออยากรู้ก็ปั้นแต่ตัวหนอนนี่แหละครับ
อ๋อ ปั้นแต่หนอน
แต่ถ้า พวกตัวอย่างอื่นนี่ก็ปั้นจากที่เขาแถมมากับลูกโป่งอ่ะเขาจะมีแบบพวกลูกหมาน้อยอะไร
อ๋อ อ่า อ๋อ
แต่อันนี้คือแบบของเขามาเฉพาะตัวคือเขาทำอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเอาตัวของเจ้าอื่นมาทำไง
อ่า
คือทำเฉพาะลูกตัวหนอน
อ่า
ที่พวกตัวเล็กๆที่เขาแถมมาก็ลูกโป่งที่เป็นแบบมาก็เราทำเป็นบางทีก็ทำแถมทำอะไรถ้ามีเวลาบ้าง
อืม
มันก็
แต่พี่ไปเรียนกับเขาอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ครับอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นก่อนนะครับ
อ๋อเราก็เลยไปฝึกกับเขา
ก็ไปขายของด้วยไปฝึกกับเขาด้วยไง
อืม
ตอนแรกก็ขายไม่ได้หรอกทำก็หัดทำก็ซื้อแต่ลูกโป่งมาพันก่อน
อ่า
พันอยู่หลายวันครับกว่าจะเป็น
ใช่ไหม
ครับก็ลงทุนซื้อลูกโป่งมาก็พันนั่งพันเล่นพันก็ไม่ใช่พันเล่นหรอกครับพันขายนี่แหละแต่ว่ามันขายไม่ได้ก็พันบางทีก็พันแล้วขายไม่ได้ก็เต็มกระสอบอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ <laughs>
ก็ทิ้งไปอย่างนั้นเพราะว่าเราอยากรู้เนาะ
ครับ
ก็ลงทุนซื้อลูกโป่งซื้ออะไรมาทำ
ครับ
พันหลายวันครับขายของตามงานแต่ก่อนก็ขายยังไม่ได้
ครับ
ก็ไปนั่งพันขายทั้งพวกลูกโป่งธรรมดาทั้งอันนี้ไป
อ๋อแต่ก่อนนี้พี่ขายลูกโป่งแบบนี้
แต่ก่อนขายเป็นธรรมดาพันไม่เป็น
ใช่ไหม อ๋อ
พอเขามาแล้วก็เลยอยากรู้ก็เลยไปขอแกบอกให้แกบอก
อ๋อให้แกให้อีกคนหนึ่งฝึกให้
ให้แกเพราะว่าแกจะขายแต่ลูกโป่งตัวหนอนอย่างเดียวเลย
ครับ
ครับสวัสดีครับแต่ผมขายพวกของพวกอะไรแล้วก็มีแต่ลูกโป่งธรรมดา
ครับ
ก็ทีนี้ก็ให้แกฝึกให้
FC FC พี่วงเนี่ย อ๋อแจ๋ว
ทำเครื่องทำอะไรเลย
<laughs> ก็จะเป็นก็หมดไปฝึกกับ ที่อีกคนหนึ่งมานะครับพี่วง ก็เลยลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเนาะพี่เนาะก็เลยเป็นอาชีพติดตัวมาเลย
ครับผม ก็ ทำมาก็ตั้งแต่ประมาณปี59หรือเท่าไหร่เนี่ยครับ 58 59เนี่ยครับ
อู้ อู้
ตั้งแต่ปีนู้นมาก็ขายมาเรื่อยๆจนโควิดแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็ไม่ค่อยมีทุนเพราะว่าบางทีก็ต้องเสียค่าที่แพงเนาะ
เป็นห้าเก้า ครับอันนี้เขาเก็บค่าที่เท่าไหร่
ก็ไม่ เก็บ100ครับ
100ก็เลยต้องขึ้นราคาหน่อยใช่ไหม
ครับก็ถ้างั้นเราก็ไม่เหลือเลยเนาะ
เราก็ไม่เหลือใช่ครับ
ก็ได้แต่ค่ากับข้าวก็ขึ้นอีกสัก5
อืม
บาทแต่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ก็ขาย
ขายได้อยู่แล้วพี่มันหมานอยู่แล้ว
15 บาทมาหลายวันแล้ว
ก็บอกเราก็บอกเหตุผลเขาเอา
ครับ
ครับ
ว่าก็เราขาย
บอกว่าทุกทีที่ผมขาย15 บาทมันไม่ได้เสียค่าเช่า
ครับ
อันนี้ผมขอขึ้นราคาเป็น20 บาทผมเสียค่าเช่าก็บอกเขาไปครับ
<laughs>
เขาไม่ว่าอะไรหรอก
เสียค่าเช่าที่เนาะ
ครับ
ตอนแรกเขาว่าเขาไม่เอาไง
ครับ
ตอนแรกเขาว่า พันขายไปเถอะผมก็เลยขายอยู่15 บาท
อืม
แต่พอเมื่อวานเขาเอาเขามาเก็บ100ก็ให้เขาเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยว่าโอ้ ต้องขอขึ้นราคาบ้างแล้วเพราะลูกโป่งก็หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีเงินซื้อลูกโป่ง
<laughs> อันนี้พี่จะไปสั่งลูกโป่งที่ไหนถ้ามันหมด
จะมีที่ประโคนชัยครับ
อ๋อมีร้านมันอยู่ใช่ไหม
ครับมีร้านพวกขายของเล่นจะมีครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ที่นี่ไม่มีถ้ามีก็มีประโคนชัยนางรอง
อืม
แล้วก็ มีเป็นบางที่ครับพวกนี้เขาไม่ค่อยเอามาใช่
ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกระเป๋าอุปกรณ์ที่ต้องขายครับที่เป่าลูกโป่งแล้วก็ของเล่น นี่ครับแกก็ไปฝึกกับอีกคนหนึ่งมานะครับการปั้นลูกโป่ง ก็แกก็ ลองผิดลองถูกมาตลอดครับ ลองผิดลองถูกมาก็เป็นอาชีพติดตัวมาเลยครับการขายลูกโป่งนะของพี่วงครับ ทุกทีที่แกมาขายวันสองวันนี้ไม่เสียค่าเช่านะพี่น้อง แต่พอดีว่า มาอยู่ตรงนี้เขาก็จะเก็บค่าเช่า100ครับก็เลยต้องขึ้นราคาหน่อย อ๋อนี่พี่จะปั้นเลยใช่ไหม
ก็พักก่อนแป๊บนึงครับพันยาดูดก่อนเพราะเวลาพันแล้วก็ไม่มีเวลาแล้วครับ
<laughs>
พันแล้วก็ขายเลย
ขายเลย
ครับ เพราะว่า
อ๋อ
แต่ดีหน่อยวันนี้อาจจะได้นั่งตรงนี้เพราะว่ามีดนตรี
อืม
อาจจะมีคนเดิน
พี่ปั้นไว้เดี๋ยวผมจะซื้ออันนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะงั้นปั้นให้ก่อนเนาะ
ครับ ครับ
เผื่อจะได้ <laughs> เดี๋ยวปั้นให้ก่อนงั้นจะค่อยดูดบุหรี่
เอ้ยดูก่อนก็ได้
ดูก่อนนะ
ครับ
มีเพื่อนมาเนาะ
เดี๋ยวจะซื้อไปให้ลูกสาวหน่อย
เออมีเพื่อนมาเหมือนเองเนาะ พายายมา
อุดหนุนอุดหนุนครับ
รู้ว่าเองมายายไม่มาหรอก เพื่อนมาเที่ยวยายมาหรอก
คนเราต้องอุดหนุนกันนะพี่น้องนะ
ที่ไหนคะ
เดี๋ยวจะ ให้แกพันให้ดูครับ <coughs> เนี่ยคือถือว่าเป็นอาชีพติดตัวเลยนะ
ยังไม่ได้พันเลยครับ เดินเที่ยวก่อน
คือว่าแกเสร็จจากงานนี้นะครับ งานนี้ไปก็ แกก็จะไปจุด ประโคนชัยต่อนะครับ ไปจุดประโคนชัย ก็ถือว่ามันมีงานตลอดครับ แกก็เลยต้องเล่ร่อนไปแบบว่า เอ้ย ไม่ได้เล่ร่อนพเนจร ไปขายลูกโป่งตามงานไปเรื่อยๆ ก็คือว่าต้อง อะไรอะต้องสู้ชีวิตครับ คนเรา แกหมดลูกโป่งวันนี้ก็แกน่าจะไปซื้ออยู่ที่ประโคนชัยต่อนะ เพราะมันมีร้านอยู่ประโคนชัยอีกครับ อีกหนึ่งร้านนะครับ เดี๋ยวให้แกพันให้ดู อันนี้แกก็สูบไปเต็มแล้ว ก็มี แกจะพัน แกจะสูบไปทีเดียวก็ประมาณ10กว่าตัว แกจะพันไว้ประมาณ10ตัวครับ เดี๋ยวให้แกพันให้ดู ก็ถือว่า ก็พอขายได้นะครับ คืนหนึ่งแกก็ขายได้ประมาณ20ตัว10ตัวโอ้ย20ตัว ประมาณ10กว่าตัวครับ ประมาณนี้ ที่ก่อนนี้แกก็ขายตัวละ15ครับ ตอนนี้ก็เสียค่าเช่าที่แล้วแกก็ จะขึ้นราคาเป็น20บาท เดี๋ยว เอาไว้เจอคลิปกันต่อไปครับ เดี๋ยวจะอุดหนุนแกหน่อย นี่ เจลล้างมือครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปนี้